สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ดามาพร้อมกับเมนูคอหมูย่างคลุกฝุ่นแบบง่ายๆ มาดูวิธีทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องเตรียมคอหมูกันก่อนค่ะ อันนี้นะคะพี่ดาซื้อมานะคะ เป็นหมูส่วนของคอหมูย่างนะคะ ในแมคโครเนาะเขาเขียนว่าคอหมูย่างค่ะ ก็ซื้อมาครึ่งกิโลนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงรสชาตินะคะกันก่อน วันนี้พี่ดาสอนนะคะ สูตรเป็นสูตรง่ายๆทำทานได้ที่บ้านแบบสบายๆเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยใส่ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย น้ำมันพืชเล็กน้อย เสร็จแล้วผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนค่ะ เราจะนวดหมูนะคะกับเครื่องปรุงทั้งหมดจนกระทั่งน้ำตาลละลายค่ะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วน้ำตาลละลายได้ที่ค่ะ ใส่ข้าวคั่วลงไป ตามด้วยพริกป่น เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าอีกครั้งหนึ่ง รอบนี้นะคะคลุกให้ทั่วเลยนะคะ ตัวฝุ่นที่เราพูดถึงก็คือข้าวคั่วนี่แหละค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราคลุกส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ดาจะพักไว้ค่ะ พักไว้อย่างน้อย1ชั่วโมงนะคะ ถ้าจะให้ดีนะคะ สัก 3-4 ชั่วโมงขึ้นไปก็จะดีเลยค่ะ เพราะว่าส่วนผสมจะเข้าซึมซับเข้าไปในหมูนะคะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันตอนที่หมูของพี่ดาหมักได้ที่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะพี่ดาก็หมักมานะคะ เป็นเวลาประมาณ 4-5 ชั่วโมงแล้วค่ะ พี่ดาก็จะเอามาย่างเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตอบนะคะ ในหม้อทอดไร้น้ำมันเลยนะคะ ถ้าใครจะย่างในเตาถ่านก็ได้ค่ะ หมูที่เราหมักแล้วนะคะ ใส่ลงไปในหม้อทอดไร้น้ำมันที่เราจะเอาไปย่างค่ะ หรือถ้าเกิดใครจะไปย่างเตาถ่านก็สามารถนำไปย่างได้เลย เสร็จแล้วนะคะนำหมูค่ะไปย่างในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ใช้ไฟ 200 องศานะคะ ข้างละ 10 นาทีค่ะ พอครบทั้ง2ด้านนะคะ ลองมาหั่นดูก่อนว่าสุกไหม ถ้าไม่สุกสามารถเข้าอบได้อีกนะคะ พี่ดาจะใช้เวลาแค่ข้างละ 10 นาทีก่อนนะคะ กันไหม้ค่ะ ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเช็คความสุกนะคะ ถ้าสุกได้ที่ก็หั่นและจัดจานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูคอหมูย่างคลุกฝุ่นสามารถทานแบบนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะทานคู่กันกับน้ำจิ้มแจ่วก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ งั้นวันนี้นะคะพี่ดาต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ
ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้พี่ดาด้วยนะคะ